ดาวพฤหัสของชาวกันนะคะจะมีการโคจรผิดปกตินะจากปัจจุบันที่เป็นมหาอุดนะคะก็จะเริ่มโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเรียกว่ากำลังทางดวงดาวก็ถดถอยลงเรื่อยๆนะแล้วก็ปลายเดือนธันวาคมก็ถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวกันดังนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากความหมายของดาวพฤหัสของพ่อแม่พี่น้องชาวกันจะส่งผลอย่างไรในระยะนี้ไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะที่ผ่านมามีกำลังแรงสูงเรียกว่ามหาอุดนะคะและยังอยู่ในภพลาภะของชาวกันด้วยเรียกว่าให้ประโยชน์กับชาวกันในช่วงแปดพฤศจิกายนไปจะค่อยๆถอยหลังนะคะดังนั้นกำลังทางดวงดาวก็ถือว่าจากเดิมที่มีความแรงความมากนะก็จะกลายเป็นกำลังที่ถดถอยลงเรื่อยๆนะและในปลายเดือนธันวาคมก็จะกลับกลายกำลังจากมหาอุดก็เปลี่ยนเป็นประนะคะซึ่งเป็นความแตกต่างทางกำลังดวงดาวค่อนข้างมากสำหรับในประเด็นแรกนะคะก็คือพูดถึงเรื่องงานนะการงานมันจะมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียนะคะรูปแบบในส่วนดีก็คือการได้โอกาสสำคัญจากมิตรหรือคู่ค้าเก่านะระยะนี้การโคจรย้อนกลับนำพาโอกาสทางธุรกิจประเภทโปรเจกต์งานที่เคยทำสำเร็จในอดีตย้อนกลับมาทำใหม่นะคะได้ร่วมมือกับพันธมิตรคู่สัญญาลูกค้าเก่านะเรียกว่าทำตลาดกับอะไรเก่าๆเดิมๆในอดีตได้ผลดีกว่าการเริ่มต้นใหม่นะคะใช้ประสบการณ์เก่ามาสร้างความมั่นคงในอาชีพนะเช่นความสามารถประสบการณ์ที่สั่งสมมานะคะหรือ connection ที่มีในอดีตที่เคยแน่นแฟ้นระยะนี้เอามาสานต่อนะคะดังนั้นการติดต่อถามไถ่โปรโมชั่นหรือว่าเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบกับคนเก่าๆเดิมๆในวงการก็ถือว่าส่งผลดีกับชาวกันนอกจากนี้นะคะนำไปสู่การได้รับตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นหรือได้รับความไว้วางใจในเรื่องการงานโดยเฉพาะจากเครดิตดั้งเดิมในอดีตของเรานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักทรัพย์สินทรัพย์เก่าเดิมนะคะระยะนี้ก็อาจจะเอาของเก่ามาทำใหม่นะคะปรับปรุงตกแต่งเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าหาประโยชน์จากสินทรัพย์ที่ถือครองไว้นานแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังที่มาพร้อมกันก็คือเรื่องของงานเนี่ยอาจจะหนักขึ้นเพราะว่าจากเดิมมีกำลังแรงในภพลาภะนะเมื่อกำลังเขาอ่อนลงนะคะเราก็อาจจะเป็นภารกิจที่เพิ่มเข้ามานะการงานอาจจะไม่ง่ายนะคะเรียกว่าสลับซับซ้อนทำไปแก้ไปหรือภาระเชิงครัวเรือนเยอะขึ้นนะเช่นอาแบกรับบุพการีนะคะการซ่อมแซมบ้านอาจเข้ามาเบียดบังเวลาการทำงานเรียกว่า งานจะหนักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะความขัดแย้งกับผู้ใหญ่อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจเจ้านายดังนั้นดาวพฤหัสกำลังถอยออกจากภพลาภะชาวกันต้องระวังการวางตัวนะคะความคิดเห็นการแสดงออกต่างๆระยะนี้เป็นได้ที่การสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนที่ผ่านมาดังนั้นต้องพยายามทำตัวให้เรียบง่ายนะคะไม่เป็นจุดเด่นหรือว่า ไม่ไปขัดแย้งทางความคิดกับใครในบริษัทในองค์กรก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเหตุการณ์ประเภทดึงกลับไปทำงานเก่านะชักชวนให้ไปทำงานเดิมๆนะคะกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าที่เคยทำไว้งานการที่ทำไปแก้ไปไม่เสร็จไม่จบไม่สิ้นนะคะลักษณะนี้ก็อาจจะมีปะปนทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายจำเจนะแล้วก็ก้าวหน้าช้านะทำให้ชาวกันอาจจะมีโมเมนต์แบบนี้ปะปนอยู่นะคะกับประเด็นที่สองนะก็คือเรื่องการเงินนะคะข้อดีก็คือรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นการลงทุนลงแรงนะด้วยความสามารถด้วยความเพียรพยายามจะไม่ค่อยใช้ลาภลอยเท่าไหร่เพราะว่าเขาออกจากภพลาภะนะคะดังนั้นรายได้ที่เกิดจากความสามารถจริงๆมันก็จะมั่นคงนะนอกจากนี้เหมาะสำหรับงานที่วางแผนระยะยาวนะคะค่อยทำค่อยเก็บนะหรือว่าใช้ความสามารถของเราที่แท้จริงก็ถือว่าจะสามารถสร้างความยั่งยืนทางการเงินนะไม่เดือดร้อนเวลาดวงดาวถอยหลังนะคะ สามารถทวงหนี้หรือได้เงินคืนที่ติดค้างระยะนี้เป็นได้ที่โชคลาภก็มีมาแปลกๆได้นะไม่ว่าจะเป็น เงินทองที่ลืมไปแล้วนะคะเงินที่เราไม่คิดว่าจะได้นะหรือทำให้สภาพการเงินดีขึ้นจากเรื่องเงินเก่าเงินเดิมเงินที่ได้ปันผลหรือเงินที่ลงทุนไว้ในอดีตย้อนกลับมาแบบแปลกๆนะคะชาวกันนะคะอาจได้เงินจากทรัพย์สินได้นะไม่ว่าจะเป็นการใช้บ้านที่ดินสินทรัพย์ขนาดใหญ่มาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแปลงที่เป็นเงินนะหรือแม้แต่เรื่องของการนำกลับมารีโนเวทเพื่อลงทุนธุรกิจใหม่ๆใช้เป็นสถานที่ประกอบธุรกิจต่างๆเรียกว่า ได้ใช้ข้าวของเก่าเดิมให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังในเชิงการเงินระยะนี้จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครอบครัวในเชิงแก้ไขปัญหาเรื้อรังได้บางทีบ้านต้องซ่อมแซมนะคะบางอย่างซ่อมแล้วซ่อมอีกหรือว่าการดูแลสุขภาพคนในครอบครัวการลงทุนด้านการศึกษาของบุตรหลานภาระเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงนะสิ่งเหล่านี้ถือว่ายังคงแน่นๆสำหรับชาวกันนะคะการเงินที่ต้องใช้ความเชื่อใจนะเนื่องจากดาวพฤหัสเขาหมายถึงคู่สัญญามิตรภาพนะคะดังนั้นต้องระวังความผันผวนเชิงการลงทุนการให้กู้ยืมเงินด้วยความไว้ใจความเป็นห่วงนะต้องมีเอกสารสัญญาที่รัดกุมเพราะดาวพฤหัสไม่ดีก็ย่อมหมายถึงความเสียเปรียบเชิงกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบ การไม่ได้รับเงินคืนในเวลาที่กำหนดนะเนื่องจากดาวพฤหัสไม่ค่อยดีดังนั้นจึงต้องศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะมีลายลักษณ์อักษรถือว่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะการงานนะคะก็อาจจะเยอะขึ้นนะเพราะว่าดาวพฤหัสจะค่อยๆถอยกำลังออกจากภพลาภะดังนั้นเป็นได้ที่งานเยอะขึ้นนะคะงานโหลดนะบางทีก็มีการโยนภาระต่างๆมาให้แต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงเท่าเก่าเรียกว่าลาภผลเชิงผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะคะมันก็อาจจะ พร่องไปนะเพราะว่าดาวพฤหัสเขามีกำลังถดถอยในระยะนี้นะคะต่อมานะคะเป็นเรื่องครอบครัวนะระยะนี้เรื่องครอบครัวก็จะเป็น การนำสิ่งที่ขัดแย้งในอดีตกลับมาพูดคุยเรียกว่าปัญหาเรื้อรังนะคะ เรื่องราวที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะย้อนกลับมา อย่างไรก็ตามเหมาะกับการพูดคุยกันปรับความเข้าใจนะคะ สิ่งใดที่ทะเลาะกันบ่อยๆก็อาจจะหาทางออกหาจุดเคลียร์ได้ นอกจากนี้การได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองคนรักนะคะ ถือว่ายังเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับชาวกันในระยะนี้ได้ ก่อเกิดรากฐานชีวิตนะคะ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราทบทวนเกิดความแก้ไขปัญหาร่วมกันกับคนในครอบครัวก็อาจจะเกิดความแน่นแฟ้นบางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องความตึงเครียดนะในที่อยู่อาศัยนะระยะนี้เป็นได้ที่บางทีเนี่ยมันจะมีปะปนอยู่ไม่ว่าจะเป็นความกังวลนะเรื่องบ้านช่องซ่อมแซมนะคะ การปรับปรุงบ้านช่องที่กินเวลาทำให้บางทีการหลับนอนก็อาจจะไม่ค่อยปกติ นอกจากนี้ความไม่ลงตัวในการจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะรถรายานพาหนะอาจจะมีมาเป็นระยะในช่วงนี้ เรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะ ชาวกันเรามัดระวังเรื่องความเครียดนะ เพราะหลายสิ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่ากำลังดวงดาวทำให้ชาวกันต้องปรับตัวนะคะ เรียกว่าต้องทำอกทำใจกับเรื่องราวความเหน็ดเหนื่อย balance ให้ดีนะคะ สิ่งใดที่เป็นภารกิจบุตรหลานบริวารที่เรารับผิดชอบก็อาจจะต้องฝึกหัดให้พวกเขาได้เติบโตขึ้นด้วยตนเองบ้างนะคะ ชาวกันอาจจะเป็นผู้แนะนำหรือว่าทำให้ในส่วนที่จำเป็นนะไม่ต้องทำให้ทุกอย่างเพราะว่าจะเป็นภาระที่หนักหน่วงแก่ชาวกันมากเกินไปนะคะสำหรับในประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์เมื่อดาวถอยหลังมันเป็นโอกาสดีกับคนรักเก่านะคะ คนรักเดิมนะเรื่องราวการ return กลับมาพูดคุยกันใหม่กับคนที่กำลังคบหาก็เป็นได้นะคะ บางท่านพบรักครั้งใหม่ได้ แต่เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็คือเรื่องราวของคู่เวรคู่กรรมในอดีตย้อนกลับมา เจอเจอเป็นคู่รักคบหาดูใจกันในจังหวะที่ดาวโคจรวิปริตผันผวนก็เป็นได้เช่นกันนะคะสำหรับส่วนของโชคลาภนะคะ ในระยะที่ดาวโคจรผันผวนนี้นะคะ โชคลาภทางการเงินบางอย่างก็มาในรูปแบบของหนี้สินได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ การชำระหนี้สินผ่านพ้นนะ หรือการบริหารการเงินที่เป็นการใช้เครดิตในแวดวงการงานการค้าเอามาหมุนเวียนนะ ลักษณะนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นโชคลาภสำหรับชาวกันนะคะมีโชคลาภแบบที่ไม่ใช่ลาภลอยนะ เพราะระยะนี้เนี่ยเขาจะโคจรออกจากภพลาภะนะคะนั้นลาภผลระยะนี้จะมาจากเรื่องกำลังกายกำลังใจก็คือความทุ่มเทนะ การงานบางอย่างเนี่ยต้องทุ่มเทมากขึ้น แต่ก็จะมาพร้อมกับรายได้รายรับที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ รับผลเงินก้อนนะคะ มาจากคนคบหาในอดีตนะ เช่นบางทีเพื่อนหายไปนานนะคะ กลับมาพบปะเจอกันพร้อมกับผลประโยชน์นะ หรือการชักชวนไปในแวดวงต่างๆที่ทำให้ชาวกันได้ประโยชน์จากเรื่องคนเก่าคนคบหาในอดีตได้นะคะใครมีลูกหลานเป็นชาวกันนะคะ หรืออยู่ในช่วงระหว่างการเรียนการศึกษาระยะนี้จะเริ่มรู้สึกว่าสมาธิลดน้อยลงนะคะ ความสนอกสนใจเชิงการเรียนการศึกษาถูกเบี่ยงเบนได้ง่ายนะ ดังนั้นใครจะเรียนต่อหรือกำลังทำผลงานทางการวิจัยต่างๆ จำเป็นต้องรวบรวมสมาธิใช้ พลังกายพลังใจมากกว่าปกติ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงนะคะ เพราะว่าความหมายเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความหมายดาวพฤหัสเช่นเดียวกัน ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันนะคะ เป็นระยะเวลาที่ความวิปริตเกิดขึ้นกับดาวใหญ่ใช้ชีวิตด้วยความมีสติระมัดระวัง กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ